สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ยังมีกำลังปานกลาง ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดน้อยลงค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ อันหนึ่ง พายุโซนร้อนโซเดล พายุระดับ สาม บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก จะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ หลังจากนั้นจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับนะคะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในภาคต่างๆ ภาคเหนือมีเมฆมาก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร สุโขทัย และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆมาก กับมีฝนร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนเล็กน้อยนะคะ ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี และสุพรรณบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆมากโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆมากกับมีฝนเล็กน้อยร้อยละสามสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะท่านผู้ฟังเราไปฟังรายงานพยากรณ์อากาศเกณฑ์และปริมาณน้ำฝนนะคะในภาคต่างๆภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละสี่สิบของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สิบห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะคะที่ดอยมูเซอร์อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกเล็กน้อยร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สามจุดเจ็ด มิลลิเมตรที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะภาคกลางมีฝนตกเล็กน้อยร้อยละยี่สิบของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ หกจุดสี่ มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละสามสิบของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละสี่สิบของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สิบสี่จุดเจ็ด มิลลิเมตรที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละยี่สิบของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สิบจุดแปด มิลลิเมตรที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนตกเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดนะคะน้อยมากวัดไม่ได้เลยนะคะที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นตก คำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีอุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่าน ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบสองนาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที กรุงเทพมหานคร ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบนาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที สะพานแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาหนึ่งนาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที และที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่ไหนนะคะ เราก็มาสำรวจพยากรณ์อากาศก่อนนะคะ เรามาสำรวจพยากรณ์อากาศล่วงหน้านะคะ เจ็ดวันข้างหน้ากันเลยนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะ พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า การคาดหมายในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม บริเวณความกดอากาศสูงนะคะ หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งในภาคใต้นะคะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง อีกระลอกจากประเทศจีนนะคะ จะแผ่ลงเสริมลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีอากาศเย็นและมีลมแรงนะคะ ในช่วงในขณะที่ร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านภาคใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งค่ะ อันหนึ่ง พายุโซนร้อนโซเดล พายุระดับสาม กับบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกจะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ หลังจากนั้นจะเคลื่อนเข้าใกล้ฝั่งเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับนะคะ ข้อควรระวังในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ตุลาคม ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ และขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการพยากรณ์อากาศก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ